รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง 5 HD แห่งนี้ค่ะแขกรับเชิญของดิฉันในวันนี้ให้สัมภาษณ์ทางไกลมาจากประเทศเบลเยียมเลยนะคะเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นหลายปีแล้วและล่าสุดสร้างชื่อเสียงด้วยการเป็นผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากรายการแข่งขัน Cake Star International Competition หมวด Sculpture Figure หรือว่าการปั้นโมเดลจากน้ำตาลเธอก็คือคุณพรประภาแสงเลิศหรือว่าคุณฝ้ายค่ะเส้นทางชีวิตกว่าจะค้นพบว่าชอบการทำเค้กกว่าจะค้นพบว่ามีใจรักในการปั้นโมเดลจากน้ำตาลเธอมีที่มาที่ไม่ธรรมดาเลยในช่วงแรกนี้ไปฟังเส้นทางชีวิตของเธอกันก่อนค่ะ
ตอนเด็กเรายังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะอยากจะเป็นอะไรตัวเองชอบอะไรแต่ว่าด้วยตอนเด็กอ่ะพื้นฐานเราเป็นคนที่ชอบศิลปะอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นเราก็เหมือนกับเป็นเด็กทั่วไปค่ะอยากจะค้นพบตัวเองว่าตัวเองถนัดด้านไหนตอนมต้นเราเลือกเรียนสาย English Program ค่ะ
อืม
ก็ตอนนั้นก็จะได้ทักษะเรื่องภาษา ก็แต่ตลอดเวลาที่เราเรียนอ่ะเราก็จะลงแข่งขันศิลปะต่างๆเช่นพวกวาดรูปประจำโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คุณครูเขาจะส่งไปแข่งกับโรงเรียนอื่นแบบระดับจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเราขึ้นมปลายด้วยความที่เรายังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรเราก็เลยตามเพื่อนนะตอนนั้น
อะฮะ ค่ะ
ช่วงนั้นเขาก็จะคิดกันนะคะแบบว่าเด็กที่เรียนสายวิทย์คณิตก็จะดูแบบคูลๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อาใช่ค่ะ
เราก็ตามเพื่อนค่ะ
ค่ะ
เราตามเพื่อนตอนนั้นเราก็โยกตัวเองจากสายภาษาไปเรียนสายวิทย์คณิต
ค่ะ
สรุปค้นพบตัวเองนะวันนั้นว่าตัวเองไม่ได้ชอบเรียนวิทย์คณิต ทีนี้พอมาขึ้นต้องเข้ามหาลัยอะค่ะ
<laughs> อา ค่ะ
เราจะต้องเลือกว่าเราอยากจะต่อด้านไหน
ค่ะ
ณตอนนั้นอะคะแนนของเราอะมันพอที่จะยื่นโควต้าเอกคหกรรม
ค่ะ
ของมหาลัยราชภัฏภูเก็ต
ค่ะ
แล้วก็เราอะรู้สึกตอนนั้นว่าเราอะอยากจะทำอาหารนะเราอยากจะเรียนด้านศิลปะเพราะว่าเราชอบศิลปะแล้วมันสามารถต่อยอดด้านนี้ได้
เออ อืม
เราก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเสนอกับแม่
ค่ะ
แล้วก็โดนแม่ด่า
<chuckles> แม่ไม่อยากให้เรียนคหกรรม
แล้วคือ แบบว่าแม่ ด้วยความที่ว่าเขาจะคิดว่างานในครัวงานด้านอาหารอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยมันจะกดดัน
ค่ะ
แล้ววันๆเราก็จะต้องอยู่แต่หน้าเตา แล้วก็ผมยุ่งยุ่งหน้ามันมันวันๆก็จะไม่ได้เจอ
<chuckles>
ไม่ได้เจอ ไม่เห็นดาวเห็นเดือนไม่ได้เจอผู้คนเขาก็แบบว่า ไม่อยากให้เราทำไม่อยากให้เราไปเหนื่อยอยู่ในครัว อยากให้เราได้แต่งตัวสวยๆได้แบบ ใช้ชีวิตสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดว่างานอาหารงานในครัวเหมือนงานประเภท
อา <chuckles> เออ
เหมือนงานประเภทจับกังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มๆๆๆ
ตอนนั้นทะเลาะกันหนักมากจนแบบถึงขั้นที่เขา พูดมึงพูดกูเลยแบบว่าเออถ้า
โอ้แรงเลยอืม
ใช่ใช่ก็คือทะเลาะกันหนักมากแบบโหทะเลาะกันหนักมากเลยตอนนั้น
อืม
เขาบอกว่าถ้าเลือกเรียนทางนี้ก็มึงก็ตัดแม่ตัดลูกกันไปเลย
อืมแล้วฝ้ายทำยังไงตอนนั้น
แต่ตอนนั้นเราก็ตอนนั้นเราก็ดื้อได้นิดนึงอะค่ะแต่ว่าเราก็ต้องกลับมาหาเขาเพราะว่าสุดท้ายก็ไม่มีเงินส่งตัวเองเรียนอยู่ดี
<laughs>
ก็ไป สอบเอก ท่องเที่ยวและการโรงแรมอะค่ะ
ค่ะ
ก็ตามที่เขาอยากให้เป็น
สุดท้าย ไปเรียนตามใจคุณแม่ก็ไปเรียนวิชาเอกการท่องเที่ยวและการโรงแรมสรุปว่าไม่จบใช่ไหมคุณฝ้ายเกิดอะไรขึ้น
ไม่จบค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางตัวเองอย่างการท่องเที่ยวและการโรงแรมคือเราจะต้องฝึกพวกมัคคุเทศก์ด้วย
<chuckles>
ซึ่งหนูเป็นคนที่เมารถเมาเรือเมาเครื่องบิน
<chuckles> เออ
แล้วหนูจะเป็นไกด์ได้ยังไง
ตอนที่ตัดสินใจหยุดเรียนในสาขานั้นแล้วออกมาเนี่ยออกมาโลดแล่นในโลกกว้างยังไงคุณแม่ยอมไหมแล้วเราออกมาสู้ชีวิตตามลำพังตัวเองยังไงคะคุณฝ้าย
นะตอนนั้นเราก็มีลูกด้วยอะค่ะเป็นคุณแม่วัยใส
ค่ะ
แล้วก็เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราออกมาปุ๊บพอเรามีลูกเราก็
อืม
ใช้ชีวิตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ
อา
ทีนี้ชีวิตมันมาเจอปัญหาตอนที่ว่าน้องอายุได้9 เดือนค่ะ
ค่ะ
ก็มีปัญหาเลิกกับพ่อของลูก
อืม
หลังจากที่เป็นคุณแม่ ไว้ใสแล้วก็ดันกลายมาเป็น single mom อีก
อาค่ะ
ค่ะณตอนนั้นเราก็เลย คิดแค่ว่าเราจะเลี้ยงเขายังไงให้มันดีที่สุดด้วยความสามารถที่เรามี
อืม
เราจะไปรับผ้ามือสองอะค่ะพวกผ้ากระสอบอะ
อืม
เอามาซักรีดแล้วก็เอามาขาย
อืม
เราก็ทำอย่างนั้นแล้วก็ในขณะที่ขายเสื้อผ้ามันก็ไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ ตอนนั้นเราก็หาอาชีพเสริมไปด้วยเช่นรับพวก
อืม
ขนมจีบซาลาเปามาขายรอบเช้า รอบบ่ายเราก็ขายเสื้อผ้ารอบเย็นเราก็ขายออนไลน์อีกทีหนึ่ง
โอ้โฮสู้มากเลย ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นนานไหมคะคุณฝ้ายที่สถานการณ์เป็นแบบนั้นเนี่ย
ก็นานนะคะหลังก็หลายปีอยู่ค่ะจนน้องได้สักประมาณ2-3
อ๋อ
ขวบอะค่ะ
อืม
ประมาณ2-3 ขวบเราก็เริ่มไปทำงานโรงแรมนะตอนนั้น
อืม
นะตอนนั้นเริ่มทำขนมแล้วด้วยจุดเริ่มต้นของการทำขนมก็คือเราอะ
อืม
มี Facebook ตอนนั้นแล้ว Facebook เขาก็จะมีพวกกลุ่มเบเกอรี่ต่าง
อืม อาค่ะๆ
ของประเทศไทยนะคะก็จะมีพวกแม่ค้าต่างๆที่เขามาแชร์รูปขนมมาแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ได้เห็นแล้วเราก็คิดว่าเออเขาหารายได้ได้เราก็อยากจะหารายได้อีกสักนิดมาเสริมตรงจุดที่เราขาดอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันช่วยได้
ค่ะ อืม อืม
แต่ตอนนั้นทุนเราก็มีไม่เยอะเราก็เลยไปขอแม่
ค่ะ
แม่ก็ซื้อเตาอบเล็กๆให้ตัวหนึ่งกับเครื่องตีเล็กๆให้อีกตัวหนึ่ง นะตอนนั้นคือจุดเริ่มต้น เราก็
ค่ะค่ะ
เริ่มศึกษาสูตรขนมต่างๆบน Google นะตอนนั้นมัน YouTube มันยังไม่ค่อยมีสูตรต่างๆมากมาย
อืม
ค่ะแล้วเราก็เอามาดัดแปลงแล้วก็เริ่มทำให้คนที่บ้านชิมแต่ปรากฏว่าทำขนมครั้งแรกแล้วมันกินไม่ได้อะค่ะ
อืม <laughs> เรียกว่าทำทิ้งทำขว้างไปเยอะเลยใช่ไหมกว่าจะอร่อย <laughs>
เพราะว่าทำแรกๆคือมันไหม้
เออ
<laughs>
<laughs>
ก็มันกินไม่ได้ก็หลายรอบเลยค่ะแรกๆหลังจากนั้นเราก็เริ่มศึกษาสูตรต่างๆเพราะเราไม่ได้มีทุนที่จะไปเรียนจนประมาณสัก7
เออ ค่ะ
ปีที่แล้ว เราตอนนี้ก็ประมาณ6 ปีถึงเกือบ7 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
เราได้รู้จักกับแฟนคนปัจจุบัน
อืม
ซึ่งเขาเป็นชาวต่างชาติ
อืม
แล้วเขาอ่ะเห็นว่าเราอ่ะชอบทำขนม
อืม
เขาก็บอกว่าอยากจะไปเรียนไหม
อืม
เราก็ณตอนนั้นเราอยากเรียนนะถ้าเราเรียนเองอ่ะค่าใช้จ่ายมันสูงค่าเรียนอ่ะมันคลาสหนึ่งมันก็หลายพัน
อืม
ซึ่งเราไม่มีกำลังพอที่จะไปเรียนเขา
ไม่ไหว ค่ะ
ใช่เขาก็เสนอมาว่าอยากเรียนอะไร เราก็ส่งรูปเค้กน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยพวกเค้กต่างๆที่เราอยากเรียนส่งไปให้เขา
ค่ะ
เขาก็บอกว่าก็ไปจองเลยเดี๋ยวเขาจ่ายให้
โอ้โฮ
ค่ะเขาก็เป็นคนที่ส่งเรียนหลังจากนั้นก่อนหน้าที่เราจะย้ายมาเบลเยียมอะค่ะก็เขาก็จะส่งเรียนหนักมากคือเขาบอกว่าอยากเรียนอะไรไปเรียนเลยถ้ามันเป็นการที่ทำให้เราได้พัฒนา แล้วมันเป็นงานในสิ่งที่เรารักก็ ทำไปเลยเขาสนับสนุนเต็มที่
อื้อฮือในที่สุดเนี่ยคุณฝ้ายทำเรื่องของการทำขนมเนี่ยเป็นอาชีพหลักตั้งแต่เมื่อไหร่หรือว่าย้ายไปอยู่เบลเยียมก่อน
ตอนที่อยู่ประเทศไทยอาชีพเบเกอรี่ก็ยังเป็นแค่งานเสริมเท่านั้นค่ะงานหลักก็ยังเป็นงานโรงแรมเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนั้นเรายังมองว่า เบเกอรี่อ่ะมันยังไม่สามารถที่จะ support เราด้านเดียวได้
อาค่ะ
อาจจะเพราะว่าตอนนั้นตอนที่อยู่ไทยอ่ะถึงเราไปเรียนมา skill เรามันก็ยังไม่มีโอกาสได้ใช้
อืม
เนื่องจากว่าตลาดที่อยู่ที่นู่นอ่ะเค้กน้ำตาลจะเป็นเค้กที่ราคาค่อนข้างสูง
อืม
ถ้าจะเริ่มต้นก็คือที่ประเทศไทยเขาก็เริ่มต้นกันที่หลักพันแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตลาดของเราที่ขายนะตอนนั้นอ่ะมันเป็นเค้กทั่วไปซึ่ง ก้อนละ200-300มันก็แพงแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งณตอนนั้นมันก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ฝีมือตรงนี้
อืม
จนกระทั่งได้ย้ายมาอยู่ประเทศเบลเยียมเวลาว่างมันก็เลยมีเยอะขึ้น
อืม ค่ะ
เราก็เอาเวลาว่างตรงเนี้ยค่ะที่มาถึงวันแรกเราก็เริ่มทำเค้กเลยนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าลงเครื่องปุ๊บเราก็ทำเค้กเลย
<laughs>
ทำให้ใช่ทำให้คนที่บ้านทำให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอเราว่าง เราจะมาเริ่มต้นตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดเริ่มต้นธุรกิจอะไรที่นี่อะค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่เวลาว่างมันเยอะเราก็เลยเอาไปฝึกตรงนี้
อืม
เอาใช้เวลามาฝึกตรงนี้เพราะว่าการทำน้ำตาลปั้นอ่ะมันจะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้โฟกัสตัวเองได้โฟกัสบนผลงานแล้วเวลามันจะผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้เราข้ามผ่านช่วงเวลาที่หลายๆคนเจอก็คือ homesick คิดถึงบ้านบางคนเขาก็จะเป็นแบบซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่มีข้อตรงนี้เลยค่ะเพราะเราไม่มีเวลาให้ว่าง
พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชม ฟังเรื่องราวของสุภาพสตรีท่านนี้แล้วไม่ธรรมดาแล้วก็สู้มามากเหลือเกินกว่าจะค้นพบเส้นทางที่ตัวเองรัก แล้วก็ได้มีครอบครัวที่อบอุ่นด้วย ถึงแม้ว่าจะต้องย้ายจากบ้านเกิดเมืองนอนไปอยู่ที่เบลเยียมก็ตาม พักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อถึงการเข้าสู่เวทีการประกวด จนเป็นแชมป์น้ำตาลปั้นระดับนานาชาติค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ยังคงอยู่กับคุณฝ้ายพรประภาแสงเลิศ ซึ่งให้สัมภาษณ์ทางไกลมาจากเบลเยียมเลยนะคะ คุณฝ้ายเริ่มต้นยังไงคะเข้าไปสู่แวดวงการประกวดกับเขาเนี่ย
จุดเริ่มต้นการประกวดมันเริ่มมาตั้งแต่ เรามาอยู่เบลเยียมได้ประมาณ2ปีค่ะ
ค่ะ
2ปีก่อนหน้าโควิดนั้นเขาจะมีการประกวดของประเทศเบลเยียมด้วยค่ะเขาก็จัดไม่ไกลจากบ้านนั่นคือเวทีแรกที่ลงประกวดเลยค่ะแล้วเราก็อยากจะรู้ว่าในฝีมือของเราณตอนนี้ถ้าคนที่เขาเป็นกรรมการอ่ะเห็นเขาจะคอมเมนต์ยังไงเขามีอะไรที่จะทำให้เราได้พัฒนามากขึ้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ณตอนนั้นเราได้รางวัล silver ก็คือได้ที่สองหลังจากนั้น2 ปีเราก็ได้ข่าวเรื่องการประกวดนี้
ค่ะ คุณฝ้ายเล่าให้ฟังถึงความยิ่งใหญ่หรือว่าความสำคัญของเวที Cake Star นี้ให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือหนิงเองก็ไม่เคยเห็นการประกวดอย่างนี้มาก่อนนะคะ มันสำคัญยังไง มันยิ่งใหญ่ยังไง คนเข้าประกวดเยอะไหม
มันเป็นงานอย่างที่บอกว่า เวทีเนี้ยมันจัดหลังโควิดซบเซาไปไม่นานก็จะเป็นงานประเภทvirtual ค่ะเป็นงานเหมือนงานออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะทำมันจะเปิดโอกาสให้ผู้แข่งขันอะมาได้จากทั่วทุกมุมโลกเลยเพราะว่ามันสะดวก
อืม
ดังนั้น ผู้เข้าแข่งขันก็คือณตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่ามีประมาณกี่คน แต่หลังจากที่เราส่งผลงานไปแล้วเราได้แอบถามกองประกวดว่ามีกี่คนเหรอคะผู้สมัครเขาบอกว่ามีประมาณ400-500คนแล้วค่ะ
อืม โอ้โฮ 400-500 คนจากทั่วโลก
ซึ่ง
แล้วต่างคนต่างก็ทำอยู่ที่บ้านหรือว่าสตูดิโอของตัวเอง
ใช่
แล้วก็ออนไลน์เข้ามาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ฮ่อ
ใช่ค่ะซึ่งในการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดอ่ะเห็นว่ามีจำนวนเยอะอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเขาจะแบ่งเป็น10หมวดค่ะ
ค่ะ
ก็คือก็จะแยกไปตามหมวดตามความถนัดของตัวเองอย่างเช่นหมวดsugar figure ก็เหมือนที่หนูทำแล้วก็หมวดเค้กแต่งงานหมวดเค้กวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบ่งเป็นทั้งหมด10หมวด
วิธีการที่เราปั้นแล้วก็การออกแบบ คือพี่หนิงเห็นเหมือนเป็นนางฟ้าเหมือนเป็นเจ้าหญิงกับมังกรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะชื่อผลงานก็คือ A Lady from the Hill ค่ะต้นแบบแรกที่เราออกแบบมาเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมค่ะแล้วก็มีลูกศิษย์ซ้ายขวา
อ๋อ
แต่ด้วยใช่แต่ด้วยความที่เราลองวัดขนาดแล้วมันทำไม่ได้
อ๋อ
ด้วยขนาดที่เขากำหนดมาว่าไม่เกิน50เซน มันไม่สามารถที่จะใส่ detail ทั้งหมดลงไปได้เราก็เลยอ่ะตอนนั้นเราก็คิดแค่ว่างั้นเราก็ต้องลด
อืม
detail ลงเราก็เลยโฟกัสลงไปที่หนึ่งตัวละครหลักๆที่เราชื่นชอบนั่นก็คือองค์หยกลื่อเหนียวเหนียวก็คือลูกศิษย์เจ้าแม่กวนอิมผู้หญิง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราใช้เวลาออกแบบทั้งหมด1 เดือน
ค่ะ
เฉพาะออกแบบค่ะก็คือรวบรวมไอเดียต่างๆแล้วก็ณตอนนั้นเราก็ปิดรับออเดอร์เลย2 เดือนเต็มๆหนึ่งเดือนแรกเราจะใช้ไปกับการพักผ่อนสมอง
ค่ะ
ให้กับร่างกายก่อนแบบให้เต็มที่เลยสมองจะได้โล่งแล้วเราจะได้คิดงานได้
อืม
พอแล้วแต่ละวันเราก็ก่อนนอนเราก็จะค้นไอเดียเพิ่มเติมแล้วก็บันทึกไว้แล้วก็คิดทุกวันเลยว่าเออมันจะออกมายังไงนะอะไรอย่างเงี้ยพอ
อืม อืม อืม
นอนนอนอยู่บางทีมันได้ไอเดียอย่างเงี้ยเราก็ต้องรีบลุกขึ้นมาแล้วก็สเก็ตภาพเอาไว้
โอ้โฮสุดยอดแล้วขั้นตอนการทำจริงๆอะนานไหมคะคุณฝ้าย
ใช่ หนึ่งเดือนเหมือนกันค่ะ
1เดือนเหมือนกันวันที่ประกาศผลวันที่กรรมการตัดสินพร้อมกับคอมเมนต์น่ะวันนั้นมันเป็นยังไงครับทั้งบรรยากาศแล้วก็เสียงตอบรับเสียงคอมเมนต์จากกรรมการเป็นยังไง
ณตอนแรกที่เขาตัดสินออกมาที่เขาประกาศออกมาเขาจะประกาศfinal list เข้ามาก่อนก็คือคนที่ได้เหรียญทองแต่ละหมวดก่อนคนที่ได้แบบคะแนนสูงสุดแต่ละหมวด
ค่ะ
ในคะแนนสูงสุดในแต่ละหมวดเขาก็จะมี มีหลายคนอีกมันไม่ใช่คะแนนสูงสุดมันเป็นแบบคนที่ได้เหรียญทองในแต่ละหมวดดีกว่าเรียกว่าประมาณนี้
ค่ะ อืม
เขาก็จะประกาศออกมาหนึ่งหมวดก็จะมีประมาณ10 ถึง 15คนแล้วแต่ประเภทงานพอเขาประกาศเราก็ณวันนั้นนั่งลุ้นอยู่กับลูกแล้วก็แฟน
ค่ะ <laughs> เออ
ใช่เขาก็เริ่มประกาศประกาศปุ๊บพอเราเห็นชื่อของเราขึ้นอ่ะทั้งบ้านคือกรี๊ดกันลั่นเลย
<laughs> เออ
นี่ยังไม่ได้ชนะนะแค่เข้าไปลุ้นว่า รายชื่อคนที่จะได้ติดคนที่จะชนะมีสิทธิ์ชิงชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พอประกาศมาเป็นชื่อเราปุ๊บ คือทางลูกทั้งแฟนกรี๊ดหนักกว่าเราอีก
<laughs> เออ
ตอนนั้นคิดในใจว่าเออแค่ติด Final List เราก็ดีใจแล้วเราไม่อยากหวังไปมากกว่านี้เดี๋ยวผิดหวังแล้วเราจะเสียใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสุดท้าย
สุดท้ายเขาก็ประกาศคนที่จะชนะพอเขาอ่านชื่อเราออกมาพร้อมกรรมการบอกว่าเป็นผลงานที่สวยมากๆคือทางบ้านกรี๊ดหมดเลย
โอ
ลูกนี่ก๊รี๊ดหนักกว่าเพื่อนลูกชายนี่ร้องไห้เลย
ย โอ๊ยดีใจด้วยนะคะยินดีด้วยนี่แค่ฟังบรรยากาศย้อนหลังยังตื่นเต้นไปด้วยถ้าได้ลุ้นร่วมกับคุณฝ้ายไปด้วยวันนั้นเนี่ยเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะในนามของคนไทยด้วยนะกรรมการบอกว่าเป็นผลงานที่สวยมากอย่างนั้นเลยใช่ไหมแล้วมีอะไรอีกเขาคอมเมนต์อะไรอีก
ใช่ค่ะเขาคอมเมนต์มาว่าผลงานสวยสะอาดแล้วก็ detail ละเอียดมีความอ่อนช้อย ซึ่งส่วนตัวเราคิดว่าคนไทยอ่ะเขา ทำงานละเอียดทำงานอ่อนช้อยมากกว่าศิลปินของประเทศอื่นนะคะคิดว่าข้อเนี้ยเป็นจุดแข็งของคนไทย
คุณฝ้ายพอจะบอกได้ไหมคะว่าเคล็ดลับความสำเร็จในการเป็นคนทำเค้กโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำน้ำตาลปั้นอย่างเนี้ย เคล็ดลับความสำเร็จมันอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
คิดว่าความสำเร็จเคล็ดลับมันก็ไม่ต่างกับอาชีพทั่วๆไปอะค่ะก็คือเราต้องอดทนมันก็คงจะไม่สำเร็จง่ายๆภายในหนึ่งวันหรอกค่ะ
อืม
แล้วเราก็ต้องฝึกฝนมาเยอะๆอ่านเยอะๆดูให้เยอะแล้วก็ฟังให้เยอะ
อืม
ก็คือ ทุกวันเลยจริงๆเลยค่ะวันไหนที่หนูไม่มีออเดอร์อะ ถ้าส่วนใหญ่หนูอะเวลาพักผ่อนของหนูจะใช้ไปกับการปั้นน้ำตาลค่ะ
<laughs>
ก็คือถึงแม้ไม่มีออเดอร์ก็คือใช่เราก็จะปั้นปั้นแล้วก็วางทิ้งไว้
ทำงาน อืม
เก็บสะสมไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ทุกครั้งที่เราปั้นก็คือเราปั้นหนึ่งตัวเราก็จะวางไว้หลังจากนั้นเราก็ปั้นอีกแล้วเราก็มาเทียบกันดูว่าจากตัวนั้นกับตัวเนี้ยมันต่างกันมากไหมเราพัฒนาขึ้นมากไหมเราก็จะทิ้งตัวเก่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มอืม ค่ะ
หรือว่าถ้าตัวใหม่มันแย่กว่าตัวเก่าเราก็จะมาเทียบกันดูว่าเรามีข้อบกพร่องมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ ทั้งทำงานก็ปั้นน้ำตาล พักผ่อนก็ปั้นน้ำตาล เวลาว่างหรือไม่ว่างก็ปั้นน้ำตาล นี่คือเคล็ดลับความสำเร็จของคนเก่งอย่างคุณฝ้ายนะคะ ทักษะต่างๆ มันเพิ่มพูนตามชั่วโมงบิน มันเพิ่มพูนตามทุกๆวินาทีที่ปั้น เท่ากับว่างานปั้นน้ำตาลคือชีวิตของเธอ แล้วก็งานปั้นน้ำตาลปั้นชีวิตเธอด้วยนั่นเองนะคะ พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่วงสุดท้าย หาข้อคิดและแรงบันดาลใจจากคุณฝ้ายกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์นะคะ ยังคงอยู่กับแชมป์เค้กในงาน Cake Star International Competition หมวด Sculpture Figure หรือว่าการปั้นโมเดลจากน้ำตาล หรือว่าน้ำตาลปั้น และตอนนี้คุณฝ้ายพรประภาแสงเลิศมาพร้อมกับผลงานที่เรากล่าวถึงไปตลอดทั้งรายการนะคะ คุณฝ้ายคะ ด้านหลังก็คือภาพนางฟ้ากับมังกรที่ได้รับรางวัลชนะเลิศที่เราพูดถึงไปเมื่อช่วงที่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังคงสภาพดีอยู่เลย มันมีวิธีการเก็บรักษายังไงถึงยังสวยอย่างนี้ได้อะคะคุณฝ้าย
เนื่องจากว่าน้ำตาลเนี้ยค่ะพอเขาแห้งแล้วเขาจะแข็งเลยอะค่ะคล้ายๆกับพวกถ้าเทียบกันก็จะคล้ายๆกับพวก modeling clay อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พอแห้งแล้วมันจะแข็งเลยวิธีการเก็บรักษาก็คือเก็บเขาไว้ในที่ที่มิดชิดไม่มีแสงแดดเข้าแล้วก็ไม่ชื้นแล้วเขาจะเก็บได้นานเป็นปีเลยค่ะ
แต่จริงๆคือมันกินได้ใช่ไหม
มันกินได้ค่ะเพราะว่าทุกส่วนที่เห็นนี่คือเป็นช็อกโกแลตหมดเลยค่ะ
แต่ห้ามกินค่ะ ทำมา1เดือนขนาดนี้นะคะ <laughs> เราต้องเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีค่ะ
ใช่
ทีนี้มาถึงชิ้นข้างหน้า คุณฝ้ายชิ้นข้างหน้านี่ก็สวยมากๆ เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ไปล่ารางวัลมาได้สำเร็จเล่าให้ฟังหน่อย
ผลงานชิ้นนี้จริงๆแล้วเพิ่งจะไปลงแข่งขันในการประกวดเค้กของประเทศเยอรมันค่ะได้รางวัล silver ก็คือเหรียญเงิน
อย่ายกมาโชว์หน่อย ยกมาโชว์หน่อย โอ้โห
ก็
หนักไหมคะนั่นน่ะ หนักไหม
ค่อนข้างจะหนักอยู่นะคะ
<laughs> โอ้โห ดูมีรายละเอียด
ใช่
มีตุ๊กตา มีอะไรต่างๆมากมาย
ก็คือ ในบ้านนี้ก็คือจะมองเห็นได้จริงๆข้างในเขาจะมีเตียงนอนเล็กๆแล้วก็มีหมาตัวเล็กๆอยู่
โอ้ มันละเอียดขนาดนั้นเลย
ใช่ก็คือการประกวดที่เป็นมังกรใช้เวลา1 เดือนชิ้นนี้ใช้เวลา2 อาทิตย์ค่ะ
<laughs> อยากให้คุณฝ้ายส่งพลังแล้วก็แบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมรายการของเราในวันนี้หน่อยค่ะว่าเราจะทำยังไงที่จะคว้าฝันได้สำเร็จเหมือนคุณฝ้าย
กว่าจะประสบความสำเร็จในวันนี้ได้เรียกว่า ก็ทุ่มเทกับมันเยอะเลยค่ะ แต่ละวันคืออ่านหนังสือทุกอย่างไม่ว่าจะเกี่ยวกับน้ำตาลปั้นหรือไม่เกี่ยว ส่วนตัวเราคิดว่าศิลปะทุกแขนงอะค่ะมันเชื่อมต่อกัน เราอ่านเราดูใน YouTube ก็มีให้ดูค่ะ ถ้าเราไม่มีทุนที่จะไปเรียน เดี๋ยวนี้การศึกษาเรื่องพวกนี้ค่ะ มันเปิดกว้างมากขึ้น ให้ความสะดวกกับเรามากขึ้น มีทั้งที่สอนออนไลน์ฟรี แล้วก็ที่เราจะต้องเสียเงิน ส่วนตัวแล้วฝ้ายเองก็ทุกวันนี้ก็ยังลงเรียนอยู่ค่ะ คือ
เออ
อะไรที่เราไม่รู้ ถ้าเรามีทุนก็คือให้จ่ายเงินแล้วลงเรียนเลย ถ้ามันเป็นสิ่งที่ตัวเองรักอะค่ะ
ค่ะ
เหมือนที่แฟนบอกทุกครั้งเลยว่า แฟนจะถามถ้าเราอยากจะเรียนอะไรเงี้ย เวลาที่เราไปขอเงินแฟนมาเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกว่า มันเป็นสิ่งที่จะต่อเติมสามารถต่ออนาคตให้คุณได้ใช่ไหม มันเป็นความรู้ของคุณใช่ไหม คุณรักมันใช่ไหม คุณก็ ทำมันเลยต่อให้แพงแค่ไหนก็จ่ายไปเหอะ เพราะสุดท้ายแล้วความรู้ทั้งหมดอ่ะคุณได้ใช้มันแน่ในสักวันหนึ่ง
อืมอืม
ก็ เราในชีวิตอ่ะ มันก็เหมือนกันทุกคนแหละค่ะ มันจะไม่ประสบความสำเร็จทันทีหรอกค่ะ ความสำเร็จมันจะไม่มาให้เราเห็นภายใน1วัน2วันหรอก กว่าจะมาถึงวันนี้ได้อ่ะฝ้ายใช้เวลาฝึก5ปี แล้วแต่ละวันคือ ไม่อ่านก็ดู ไม่ดูก็คิด บางทีไม่ได้ลงเรียนนะคะ เห็นผลงานของคนเก่งๆ จากรอบโลก ไม่ว่าจะเป็นเชฟคนไทยหรือว่าของต่างชาติ เราก็จะดูผลงานเขา แล้วเราก็จะเอาตัวเองอะค่ะ เข้าไปอยู่ใกล้ๆเขา ไม่ต้องไปรู้จักเขาก็ได้ค่ะ แต่ก็ไปอยู่ใกล้ๆเขา แล้วฝ้ายมีความคิดอย่างหนึ่งว่าเราอะ เอาตัวเอง เราอยากเก่งเหมือนใคร เอาตัวเองไปไว้ใกล้เขา แล้วเราอะจะสามารถที่ซึมซับของเขามาได้ สำหรับคนที่กำลังตามหาความฝันของตัวเองหรือว่าท้ออะ ก็อยากจะบอกว่าอย่ายอมแพ้กับอุปสรรคง่ายๆ เพราะว่าความฝันอะมันไม่ได้เส้นทางมันคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตั้งแต่เริ่มอะค่ะ
อืม และนี่ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ